สวัสดีครับ ออโบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ วันนี้พามาจอบเบิ่งปลานะครับ มื้อฝนตกครับ สิบไอ เอาวันที่ใดว่ามื้อนี้ปะ ไอสิบสิบเจ็ดสิบเจ็ดเมษาครับ ฝนตกครับ สิบเจ็ดเมษาฝนตก ก็เลยพาพี่น้องมา เข้าหมายนะครับ มาเข้าหมาย ครับผมตอนนี้เขามานั่งหมายแล้วนะครับ กับหมายน้ำยาม หมายน้ำยามครับ เขา นั่งไอ้ นี่ครับ เป็นเป็นพุ่มไม้นะครับ เขานั่งเป็นพุ่มไม้ เป็นพุ่มไม้เป็นต้นไม้ล่ม ต้นไม้ล่มไปในน้ำ ให้พี่น้องเบิ่งสภาพหมายครับ นี่ครับผมเป็นอันต้นไม้ล่มเอ็นไปหน้าน้ำนะครับ เอ็นออกไปทางฝั่งน้ำผมก็เลย มาจอบเบิงนะครับ ผมก็เลยมาจอบเบิง ว่าสิพ่อมีโตเขามาบ่ ว่ามันสิมีโตเขามา หายใจ อยู่ใต้พุ่มไม้นี่บ่นะครับ นี่ครับ ไม้นี่ยังบ่เคยมายิงนะครับ ไม้นี่ยังบ่เคยมา ไอ้ ไอ้เซียนเพิ่นบอกว่ามาลองเบิ่งครับก็เลยมา เซียนเพิ่นว่าเคยเห็นปลาอยู่ เคยมานั่งเบิ่งเคยเห็นปลาอยู่เพิ่นว่า แต่ว่าผมยังบ่เคยเข้ามาจักเทื่อ ก็เลย มาลองเบิ่งนะครับ ไอ้บนเข้าไม้กับบนบนมาทางนี้ นี่นะครับ บนขึ้นมานั่งแล้ว อวยหน้าอวยหลังแล้วสงสัย สงสัยเพิ่นพากันเข้าไม้ทางนี้นะครับทางนี้คือเป็นสีไข่แปนกว่า เป็นแปนๆเนี่ย <laughs> เข้าไม้ก็ยังบ่ถือทางนะครับ โอเคครับนั่งส่องเบิ่งปลาครับมื้อนี้บรรยากาศฝนตกงึมๆนะครับบ่รู้ว่ามันจะเข้ามาบ่ บ่รู้ปลาจะเข้าบ่หรือว่าปลา สิออก ไปหายใจอยู่ทางนอกนะครับ โอเคครับให้มันหมานแหน่เด้อ <laughs> ออโบพาหมานอีสานบ้านเฮาครับ ขึ้นยางเรียบร้อยแล้วโอเคนั่งจอบปลากันครับ มีมีชะโดเข้ามานะครับ แต่ว่ามันอยู่คนละทางกับปืนครับ โอ้ยอวยปืนบ่ถูกทางพี่น้อง มันจิบน้ำแล้วแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ครับ มีมีปลาเข้ามาอยู่ ปลาจนจิบน้ำแล้วแล้ว อวยปืนไว้บ่ถูกทางก่ายปืนไว้บ่ถูกทางนะครับ ปลาเข้าทางนี้ครับ เมื่อกี้นี้ปลาเข้าตรงปลายปืนนั่นนะครับ ปลาเข้าตรงนั้นละ ก็ตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับ ได้กิโลกว่าอยู่ เห็นโตเมื่อกี้นี้น่าจะได้โลกว่าอยู่ ได้กิโลอยู่ดอก เดี๋ยวถ้ามันมาอีกรอบครับ ถ้าเบิ่งมันมาอีกรอบ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเบิ่งมันขึ้นมาหายใจอีกนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งมันขึ้นมาหายใจอีกค่อยว่ากันนะครับ มันมันบ่ทันได้ตื่นคนซะเดะมาเมื่อกี้นี่ บ่ทันได้ตื่นคน ผมถอนปืนขึ้นมาอยู่แต่ว่ามันจิบจิบน้ำก่อนมันหายใจก่อนแล้วมันลงไปนะครับ เดี๋ยวจอบกันต่อครับ มันเปลี่ยนทางเขาครับพี่น้องครับ มันบ่เข้าทางผมจอบปืนไว้นะครับ มันมาเข้าทางอีกทางนึงครับ มันเปลี่ยนทางเขานะครับ นั่น จิบน้ำอีกแล้ว โอ้ย เอาเอามันกำลังลอยมาครับ เบิ่งสิก่อนว่ามันสิมาฮอดผมบ่ มันบ่สอดทางนี้ครับพี่น้องครับ วนไปทางไหนแล้ว เวลาผมเอาเอาปืนมาก่ายทางนี้มัน มันบ่เข้าทางผมนี่ครับ <laughs> ว่าอยากหายเลยเนาะ ตอนมันมารอบก่อนนั้น ผมก่ายปืนอีกฝั่งทางหนึ่ง มันดันมาเข้าทางผมอวยปืนอยู่ตอนนี้นะครับ มันก็มาเข้าทางนี้ บัดทีนี้ผมอวยปืนมาไว้ท่าทางนี้ มันไปเข้าอีกทางหนึ่งแหม มันบ่เข้าทางผมอวยปืนแล้ว หายตัวแล้วครับ บ่เห็นแล้วครับ ลงไปแล้ว บ่แม่นผมสิได้ถอดปืนออกไปย่อเอาบ่ มันเข้าทางใดจั่งป้อนปืนลงได้บ่ มันคาต้นไม้ต้นนี้แหม นี่ครับ ผมก่ายปืนมาทางนี้ ปลามันมาเข้านี่ครับ ปลามันเข้าข้างต้นไม้ข้างนี้นะครับ รอบ รอบก่อนตอนมันเข้ามานั่น ผม ผมก่ายปืนไว้อยู่นี่ มันเข้ามารอบแรกนั่น มัน มันมาเข้าทางนี้ เออ มันก็สิเล่นหยอกกันอยู่นี่ล่ะครับ บ่ได้ยิงดอกมื้อนี้ เดี๋ยวรอต่อไปครับ รอต่อไป แล้วก็รอต่อไป รอเบิ่งจังหวะว่ามันสิเข้ามาทางใด มันสิบ่เข้าทางปืนแหน่บ่ฮึ มันจิบน้ำแล้วครับ ลงไปแล้ว เดี๋ยว รอจังหวะใหม่ครับ พี่น้องมาแล้วครับ โอ้โหพี่น้องครับ เล็งจะๆเลยแหมบ่ถืกครับ ป๊าด จักสิว่าใดพี่น้องเอ้ย ว่าเล็งเอาคักๆเลยยังบ่ถืกแหม โอ้ว่ามาแล้วพี่น้องครับมาแล้วว่าซั่น ว่าเล็งคักๆเลยเด้อครับ บ่ถืกครับ โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่ตั้งหลักใหม่ก่อน โอ้โห ปืนห่างหรือจั่งใดบุ ยิงบ่ถืกใช่ไหม ได้แต่รอจังหวะพี่น้อง ได้แต่ว่ารอจังหวะมันเข้ามาทางไกลปืนไว้ซะเดะ บัด บัดยามมันเข้ามาแท้ๆแล้วยิงก็บ่ถูกพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ มันเป็นนำปืนหรือเป็นนำคนฮึ มัน มันบ่หมานปลาชะโดแต่โดนแล้วเดะ โดนเติบเลยเดะ บ่ บ่ได้หมานปลาชะโดนี่ บ่รู้ว่ามันสิเข้ามาอีกหรือบ่นะครับ เพราะว่ายิงไปเมื่อกี้นี้บ่ถูกเลยแหม งึดเจ้าของอยู่ <laughs> ฮะ เมื่อกี้นี้มันเข้ามาช่วงนี้นะครับ เขาเขาเข้ามาช่วงนี้นะครับ จอบอีกครับ จอบต่อ จอบต่อไปซะก่อน ว่ามันสิบ่เข้ามาอีหลีบ่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ปลาบ่เข้าแล้วครับ สงสัยบ่ได้ยิงแล้วครับมื้อนี้ครับ สิอวยหาทางกลับบ้านแล้วครับ เอาไว้มื้อหน้ามื้อในจั่งมาส่องเบิ่งใหม่ครับกับหมายนี่ พอมีพอมีพอเห็นอยู่ ได้ยิงอยู่บาทหนึ่ง <laughs> ได้ยิงอยู่บาทหนึ่งแล้วก็บ่มาอีกเลยก็บ่เห็นอีกเลย มีแต่ปลากระสูบนะครับ สาบไล่สาบปลาน้อยอยู่ นี่ครับ ไอ้ เดี๋ยวให้เบิ่งซะก่อน นี่ นี่ครับ ไอ้เวลาผมเอาปืนไปฝั่งนั้นปลามันจะเข้าฝั่งนี้นะครับ นี่ ปลาจะเข้าฝั่งนี้ เวลาผมเอาปืนมาไกลฝั่งนี้ ปลามันก็จะแล่นมาเข้าฝั่งนี้นะครับ คือมันค่ามันค่างาไม้นี่อยู่ มันก็เลยเฮ็ดให้ยิงลำบากเนี่ย เป็นไม้เป็นพุ่มนะครับ เป็นพุ่มไม้นะครับ นี่ ฮะ บัดทีนี้ก็สิกลับบ้านแล้วครับมื้อนี้บ่หมานครับมื้อนี้ครับ ได้ยิงแล้วก็บ่ถูกครับ เพราะว่าเอากดเอาตรงๆอยู่ก็ยังบ่ถูกซะเดะ เอาเป็นว่ามื้อหน้ามื้อในจั่งมาพ้อกันใหม่ครับ เนาะ มื้อหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ ออโบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้พามาเปิดหมายใหม่นะครับ พามาเปิดหมายใหม่ ได้เห็นปลาอยู่แต่ว่าบ่ได้โตนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ เอาไว้มาติดตามกันคลิปใหม่ครับ สิได้กลับมาย้ำหมายนี้อีกอยู่ดอกนะครับ เพราะว่าเห็นโตปลาอยู่ นี่แต่ว่ายิงบ่ถึก <laughs> มันเป็นนำคนนี่แหละบ่ได้เป็นนำปืนดอก ครับผมคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ ขอบคุณการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ